เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้อยู่ในเกม Call of Duty Mobile วันนี้ครับจะมารีวิวปืนใหม่นะครับจะเป็นเอ่อ VARGO-S นะครับเดี๋ยวผมจะไปทดสอบไปดูนะครับ
Two thousand years later.
Training mode.
นี่นะครับผมมาแล้วครับก็ปืนนี้นี่ผมบอกเลยว่าประมาณถ้ามันมีหลายเซตนะครับประมาณสามสี่นัดตายครับอันนี้เป็นเซตเอ่อเซตที่ผมเล่นนะมันมีหลายเซตก็นี่ครับเซตที่ผมใส่ก็อันนี้ผมเอาเอาลืมเปลี่ยนอันนี้เอาออกไปครับก็ให้ใส่ที่หน้านี้ผมนี่คือเป็นเซตที่แบบว่าสำหรับคนที่คุมแบบคนที่คุมแรงปืนได้นะครับมันก็ไม่ได้ดีดมากนะครับผมนี่นะครับประมาณสามสี่นัดตายครับก็แรงดีดมันค่อนข้างดีดนะครับเนี่ยดูครับเนี่ยนี่คือผมยังไม่ได้เอามือช่วยนะนี่นะครับโอ้โหก็จะมีอีกเซตหนึ่งนะครับผมที่ว่าเป็นเซตที่แบบสำหรับคนที่คุมปืนไม่ค่อยอยู่นะครับแบบนิ่งกริบเลยอ่ะนี่ทุกคนจะตามนี้เลยครับเอ่อไปให้เปลี่ยนจากแมกกาซีนนะครับอันนี้นะให้เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับนี่ครับดูครับแรงดีดนะครับตั้งยี่สิบนะครับแนวนอนยี่สิบความแม่นยำอันนี้เราไม่ต้องสนใจมันครับนี่ครับทุกคนดูเดี๋ยว reload ก่อนสำหรับโอ้ยทุกคนดูครับนี่นะครับโอ้ยหมดแม็กนะครับยังไม่ขึ้นไปถึงข้างบนนะครับอันนี้คือผมไม่ได้ช่วยนะปล่อยเฉยๆนะครับยิงแค่กดยิงเฉยๆนะครับสายนี้ก็จะเป็นสายสำหรับว่าสำหรับคนที่คุมแรงปืนไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็สายยิงมันๆนะครับเร็วๆยิงเร็วๆมันๆนะครับนี่นะครับประมาณนี้เลยแต่ผมจะชอบแบบเมื่อกี้มากกว่านะเพราะว่ามันมีตัวคูณ damage ร่างกายนะครับ หรือไม่ถ้าใครชอบแบบ ไม่ไม่เอาตัวคูณนะไอ damage ร่างกายออกนะครับก็ให้เอาเป็น max นี้นะครับเพิ่ม max สิบห้านะครับ แต่สำหรับผมจะได้เปลี่ยนนี้ นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองเอาปืนไปลงแรงให้ทุกคนดูนะ จะเป็นยังไงครับดูกันเลย มาแล้วครับผม นี่นะครับเราก็จะได้เป็น hard point นะครับ ผมโทษทีนะครับผมลืมอัดนะครับ โอ้โหร้อยเลยนี่ครับผม มาแล้วครับตัวแรก นี่ครับฟันหลังไป ปุ๊บปุ๊บ อีกตัวหนึ่งสวยครับ นี่ครับผม ปืนนิ่งๆจริงนะบอกเลย วางปืนก่อนโอ้ยโอ้โหผมวางปืนอยู่ โอ้ยไม่ทันว่ะ ไม่ตายนะครับเมื่อกี้ มาเอาใหม่ครับ มาเจอ หรอผม ไม่มีนะ ไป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  เฮ้ยมาแล้ว ลูกซอง โอ้โหไม่ตายนะครับ แรงจริงลูกซองน่ะ นัดเดียวเท่านั้น มา ไม่มีซ้ายข้างล่างมี ไปไปเฮ้ยนั่น เราเจอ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  โอ้นี่ครับผมเรียบร้อยครับ หลังมา โหไม่ทันนะครับสอง ผมลืมดูแผนที่มาหาใหม่ ตัวนี้เราก็นำอยู่นะ นำเฮ้ย ปืนขึ้น โอ้โห ไม่โดน เอาใหม่ ผมผมจะเอาปืนพุ่งฆ่าซะแล้ว ซ้ายมาปุ๊บ ได้ผมขวามาโหไม่โดนนะ ทำไมครับ ขวามี ลงมาแน่ มาไหม ไม่น่ามา ดักเดี๋ยวดักนี้ก่อน เขาเช็คเอ้ยมันยึดแล้ว ปุ๊บ ปุ๊บไม่ตาย มุมมันดีกว่าทำไม โอ้ยมันยึดแล้ว เพื่อน เข้าหน่อย โอ้ ไม่โดน โอ้โหลูกซองมันดักว่ะ ยืนเล็งเลย ไปครับ เราไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าเรา คะแนนนำนะ นำไกลเลย ชิวๆครับผม ไม่ไม่มีใครนะขวามาเฮ้ยซ้าย วอยหมดแล้วสมองล้วน มีไหม ปึ๊บ เฮ้ยโดนไปผมนะ ขวามีมีตัวนึงไว้ โอ้โหไม่ตาย ปืนนี้มันยิงไกลๆนี่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะมันจะดีดๆนะยิงค่อนข้างยาก แนะนำมันใกล้กลางนะ มาแล้ว โอ้โหเพื่อนเลยเปล่า สวยเพื่อน ไป เฮ้ย เออเราเราเราก็ชนะแล้วนะ สวยครับทุกคน เอาหน้ามา สวย ที่ผมยึดจุดอยู่ เราออกไปเช็คก่อน มาแล้ว ไม่โอ้โหไม่โดนเลย อะไรวะเนี่ย มาแล้วโอ้โหสองตัว ลาป้าโอ้ย สวยชนะแล้วครับเรียบร้อย